สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะมาพูดถึงวอลเลย์บอลสาวไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ ในวิกฤตการณ์ของการระบาดของโควิด สิบเก้า นับเป็นเวลาที่แสนจะเลวร้ายของวงการวอลเลย์บอลไทยอย่างมาก กับการที่ไม่มีโปรแกรมให้ได้ลงเล่นเลยในปี สองพันยี่สิบ หลังจากได้ผ่านศักราชใหม่มาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด การแข่งขันรายการต่างๆ เริ่มที่จะกลับมาชิงชัยกันได้อีกครั้ง แต่แล้วก็ไม่วายให้มีเรื่องที่ต้องปวดใจอยู่เหมือนเดิม หลังจากที่จบโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกที่นครราชสีมา เส้นทางใหม่ของทีมชาติไทยก็คือการปลุกปั้นนักกีฬาที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนนักกีฬาเจ็ดเซียน โดยมีเป้าหมายคือการไปปารีสเกมในปี สองพันยี่สิบสี่ เส้นทางแห่งความหวังก็จุดประกายขึ้น หลังสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี ได้ยืนยันว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก กลับมาให้ในแต่ละทีมชาติได้ดวลฝีมือกันอย่างแน่นอนในช่วงเดือนพฤษภาคม และเมื่อจบวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้เริ่มเรียกตัวนักกีฬาที่มีผลงานโดดเด่นในลีก เข้ามาร่วมเก็บตัวฝึกซ้อม ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังระอุอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งเดือนก่อนที่จะมีการแข่งขัน วี เอ็น แอล จะเริ่มขึ้นนะครับ ทีมชาติไทยเลือกสนามฝึกซ้อมที่จังหวัดนครปฐม เป็นการฝึกซ้อมเตรียมตัวและนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมีความหวังใหม่ ที่เราจะได้เห็นบรรดานักกีฬาที่มีฝีมือของไทย ทั้งหน้าเก่าที่เคยติดทีมชาติมาแล้ว ผสมกับหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทีมชาติครั้งแรก ลงสนามกันอย่างเต็มรูปแบบ เราตั้งตารอที่จะได้เห็นการเป็นผู้นำในสนามอย่างเต็มตัวของชัชชุอรโมกศรี ดาวตบหน้าใหม่ที่ฟอร์มแรงในลีกอย่างศศิภาพรจันทวิสูตร นักตบที่ไปลีกยุโรปป้ายแดงอย่างอัชราพรคงยศ บอลเร็วอย่างทัดดาวนึกแจ้งที่เพิ่งจะไปคว้าแชมป์ลีกที่ญี่ปุ่น หรือพรพันธ์เกิดปราดที่จะอัพ skill การเซตมาเต็มจากแดนปลาดิบเช่นกัน และอีกหลายๆคนที่แค่คิดว่าพวกเธอได้ลงสนามไปพร้อมๆกันในนามทีมชาติไทยแล้ว แค่นี้ก็อยากดูใจแทบจะขาดแล้ว แต่แล้วความหวังของทีมสาวไทยรุ่นใหม่ก็กำลังจะปะทุขึ้น ก่อนที่จะเหลือเวลาก่อนเดินทางเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แคมป์ของทีมชาติไทยที่จังหวัดนครปฐมพบติดเชื้อโควิดทั้งนักกีฬาและทีมสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ ก็ได้ติดโควิดรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน มีเหตุให้ทีมสาวไทยต้องส่งหนังสือถอนตัวไปยัง เอฟ ไอ วี บี เพื่อถอนทีมใน วี เอ็น แอล ที่อิตาลี ซึ่งการตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ของนักกีฬาและทีมงานผู้ฝึกสอนที่แคมป์นครปฐมนับเป็นความเสียหายที่ยากที่จะประเมินกับการที่นักกีฬาที่เราตั้งใจความหวังไว้ว่าจะได้เห็นพวกเธอวาดลวดลายลงในผืนผ้ายางที่ต้องพังทลายลงไป ก่อนที่สุดท้ายสมาคมจะแก้ปัญหาด้วยการเรียกตัวนักตบรุ่นพี่นำโดยกลุ่มหกเซียนและนักกีฬาที่ไม่มีชื่อไปซ้อมที่นครปฐมไปรวมตัวกันเฉพาะกิจเข้าร่วมแข่งขันใน วี เอ็น แอล ที่อิตาลีแทน ผ่านกันไปกว่า สอง สัปดาห์บรรดานักกีฬาที่ติดโควิด สิบเก้า ก็หายป่วยกันอย่างถ้วนหน้าและยังมีข่าวดีข่าวใหม่กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่จะเป็นเวทีใหม่ให้กับพวกเธอได้ลงสนามแข่งขันกันแทนที่ วี เอ็น แอล ที่พลาดโอกาสไป อีกทั้งศึกชิงแชมป์เอเชียยืนยันว่าจะจัดที่ประเทศฟิลิปปินส์ยังเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญอย่างมากเพราะจะคัดเลือกเอาทีมแชมป์และรองแชมป์ผ่านเข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์ เป็นความหวังที่จะได้เห็นนักกีฬาชุดใหม่ของทีมชาติไทย กลับมาเล่นอีกครั้ง แต่ข่าวก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก เกิดขึ้นก่อนที่จะจับฉลากแบ่งกลุ่มของศึกชิงแชมป์เอเชียจะเริ่มขึ้น นั่นก็คือการประกาศถอนทีมของญี่ปุ่นแชมป์เก่าสองสมัยซ้อนในปี สองพันสิบเจ็ด และ สิบเก้า ไม่ขอส่งทีมมาร่วมแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์ เนื่องจากกังวลในเรื่องของโควิด สิบเก้า ซ้ำยังมีทีมชาติจีนยักษ์ใหญ่ของเอเชียอีกหนึ่งทีมที่ขอถอนตัวไปแล้วเช่นเดียวกัน นั่นทำให้ชิงแชมป์เอเชียที่จะแข่งขันในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ฟิลิปปินส์เหลือทีมเข้าร่วมแข่งขันเพียงแค่ แปด ทีม ประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ คาซัคสถาน ไต้หวัน อุซเบกิสถาน อิหร่าน เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และไทย สมาคมจึงเริ่มต้นหาสถานที่ในการฝึกซ้อมใหม่ให้กับทีมชาติไทย และได้เลือกจังหวัดอ่างทองเป็นแคมป์ในการเตรียมทีม รวมถึงยังได้เรียกนักกีฬาที่มีส่วนใหญ่เป็นชุดที่ไม่ได้ไปแข่ง วี เอ็น แอล กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม และมีเวลาประมาณหนึ่งเดือนเศษในการเตรียมความพร้อมก่อนไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ต้นเดือนสิงหาคมข่าวร้ายก็มาอีกหนึ่งข่าว เมื่อทีมชาติเกาหลีใต้ประกาศขอถอนตัวส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า และทำให้การเตรียมตัวของทีมมีปัญหา ซึ่งพวกเธอไม่ได้จะส่งทีมที่ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมมา ทำให้สุดท้ายต้องขอถอนตัวจากการแข่งขันไป ชิงแชมป์เอเชียที่เริ่มมามีความหวังที่จะให้เห็นฟอร์มของนักกีฬาสาวไทยรุ่นใหม่ก็เริ่มที่จะมีความไม่แน่นอนอีกครั้ง การถอนตัวของเกาหลีใต้ชี้ให้เห็นถึงความระส่ำระสายของการจัดการแข่งขันในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มิหนำซ้ำภาครัฐยังประกาศว่าจังหวัดอ่างทองที่เป็นสนามฝึกซ้อมและเก็บตัวของนักกีฬาไทยอยู่ในพื้นที่สีแดงจนทำให้ทีมต้องหยุดซ้อมชั่วคราวและโยกมาซ้อมที่จังหวัดชัยนาท และฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดสะบั้นลงหลังจากนักกีฬาย้ายสนามซ้อมไปที่ชัยนาท ไม่กี่วันสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซี ได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด จากเดิมวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง สี่ กันยายน ไปเป็น ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งการเลื่อนไปแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคม คงเป็นเพียงการซื้อเวลาออกไปเท่านั้น เพราะดูแล้วโอกาสค่อนข้างจะยากในการกลับมาแข่งขันในช่วงดังกล่าว เนื่องด้วยเป็นการเข้าสู่ช่วงเวลาแข่งขันของลีกอาชีพ และแน่นอนว่าจะมีปัญหาในการเตรียมทีมไปรวมแข่งขัน อีกทั้งประเทศไทยยังมีคิวเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชายหญิงชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดนครราชสีมาในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม แน่นอนว่าการเลื่อนออกไปเช่นนี้คงจะเป็นคำตอบที่ว่าการจะได้เห็นทีมชาติไทยชุดใหม่จะได้ลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการคงแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว สมาคมตัดสินใจปล่อยนักกีฬากลับไปสู่ต้นสังกัดในวันที่ สิบ สิงหาคม เพื่อให้นักกีฬากลับไปพักผ่อนและบางส่วนก็เตรียมตัวไป ในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ส่วนการเรียกมาซ้อมกับทีมชาติอีกครั้งนั้น จะต้องรอคำตอบจาก เอ วี ซี ว่าศึกชิงแชมป์เอเชียจะได้กลับมาอีกครั้งตามกำหนดในช่วงปลายเดือนตุลาคมหรือไม่ สุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นคำที่ว่าวิบากกรรมที่ทำให้การลงเล่นของทีมสาวไทยกับบรรดานักกีฬาชุดใหม่ที่เราคาดหวังไม่ได้เกิดขึ้นเสียที ซึ่งแม้แต่ซีเกมมหกรรมกีฬาในอาเซียนที่อย่างน้อยพอจะได้ดูทีมชาติไทยลงเล่นบ้าง ก็เลื่อนไปแข่งขันในปีหน้าเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เอส เอ็ม เอ็ม Sport นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ